从中原到南方，从南方到南洋，客家儿女闯天下，历尽艰难与沧桑。勤奋进取创业绩，坚韧不拔，将来相帮，客家之根牢牢记，传统美德代代扬。从中原到南方，从南方到南洋，客家儿女闯天下，历尽艰难与沧桑。
จากผืนแผ่นดินใหญ่ จากแดนไกลสุดโพ้นทะเล ชาวจีนเชื้อสายฮากกา ล่องเรือข้ามน้ำข้ามทะเล สู่แผ่นดินสยาม และแยกย้ายไปทั่วภูมิภาคของเมืองไทย ส่วนหนึ่งนั้นได้มุ่งลงหลักปักฐาน ในดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดขอนแก่นด้วยใจมั่น ขยันขันแข็ง ตั้งรกรากทำมาหากิน ด้วยใจสุจริต ก่อเกิดลูกหลานทายาทจีนเชื้อสายฮากกา มากมายในจังหวัดขอนแก่น ต่อมาจึงมีผู้ริเริ่ม จัดตั้งศูนย์รวมในสังคม ของพี่น้องชาวฮากกาขอนแก่น เพื่อหล่อหลอมสร้างความสมัครสมานกลมเกลียว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเสริมสร้างเกียรติภูมิ ผดุงไว้ในความเป็นหนึ่งเดียวของชาวฮากกา ภายใต้ชื่อ ชมรมคักสุขมิตรสัมพันธ์ และได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวฮากกาขอนแก่น เป็นอย่างดีตลอดมา จวบจนกระทั่งปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น สมาคมฮากกาจังหวัดขอนแก่น มีนายกสมาคม และคณะผู้บริหารที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ความรู้ และทุนทรัพย์มาแล้วถึง สิบแปด สมัย เพื่อมุ่งหวังสร้างคุณงามความดี กิจกรรมอันเป็นประโยชน์ ผนึกความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของชาวจีนเชื้อสายฮากกาจังหวัดขอนแก่น และจะนำความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ หล่อหลอมรวมกับพี่น้องสมาคมฮากกาทั่วประเทศสร้างความเป็นปึกแผ่นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้สมาคมฮากกาทั้งประเทศไทย เจริญยั่งยืนสืบไป จากจิตวิญญาณคนจีนเชื้อสายฮากกา จากแรงศรัทธาและสำนึกในแผ่นดินอาศัย เราชาวจีน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ในใจจะมีธงหลักให้ เดินทางสู่การสร้างคุณงามความดียิ่งขึ้นไป ที่ใดมีแสงตะวัน ที่นั่นมีชาวจีน ที่ใดมีชาวจีน ที่นั่นมีชาวฮากกา
把呀呀什么呀光光，阿妹同爱拜呀拜呀光，阿妹门爱衣裳，故乡就在那方啊。呀光呀光光，你照呀照西方，请你讲爱的呀，爱爱的故乡。把呀呀什么呀光光，阿妹同爱拜呀拜呀光，阿妹就讲爱的呀，故乡就在铜山呐。呀光呀光光，你照呀照西方，阿妹就讲爱的呀，唐山是爱的故乡。阿妹从小就对我讲，我对个老家在唐山。阿公从小就出南洋，今仔日日都在想念故乡。啊，故乡，故乡，但愿人长久，千里共月光。啊呀呀，什么呀光光，阿妹同爱拜呀拜呀光，阿妹就讲爱的呀，故乡就在唐山呐。月光啊，月光光，你照呀照西方，阿妹就讲爱的呀，唐山是爱的故乡，唐山是爱的故乡。
ไงเฮฮากางินละถิ่นฐานกันมานานนม แผ่นดินสยามอมสมให้เรารื่นรมอยู่สุขสบาย วันนี้พี่น้องฮากกาไม่ต้องบากหน้าถอยหนีผู้ใด ในบ้านแสนสุขอุ่นใจ ในนามคนไทยเชื้อสายฮากา